กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพ
คร
มื้อันี้ทอมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณพ่อบุญธรรมเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกเจ็ดค่ะท่านผู้ชม
บ
คุณพ่อบุญธรรมนั่นมีโชคมีลาภเข้ามาแล้วสามงวดซ้อนค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ไผก่อนนะคะมาบอก
เอ่อยาฝันเห็นยา
ค่ะ
ฝันเห็นยาก่อน
ฝันเห็นยามาบอกเลขค่ะท่านผู้ชม
อ่า
แล้วก็จับลอตเตอรี่ไว้แล้วเนาะคะเนาะจะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับคุณพ่อบุญธรรมพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทอมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เอฟซี ครับ
น่า
เอาลอตเตอรี่มาให้เบิ่งแล้วเพิ่นว่าเป็นปันดีเดี๋ยวเพิ่นคุณพ่อเก็บไว้ก่อนสวัสดีครับคุณพ่อบุญธรรมครับ
น่า ลอตเตอรี่
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ค่ะ
ับ
ับสวัสดีครับ
คุณพ่อบุญธรรมสวัสดีค่ะ
มาเล่นกับพ่อหญิงเนาะครับเนาะ
ครับครับ
ครับโอ้ดีใจหลายครับมา
มาติดตามพ่อยังเหรอ
ครับอยู่จังหวัดใดก่อนนะครับ
อยู่อุดรครับผม
จังหวัดอุดรธานีอำเภอหยังครับ
อำเภอกูแก้วครับ
กูแก้ว
ครับ
จังหวัดอุดรธานีครับเอฟ
ครับ
ซี เอาเว้าสู่ฟังหน่อยครับคุณพ่อฝันจังไดครับจังไดซื้อลอตเตอรี่ตัวนี้
มากับมานอนอยู่กันทะลักอะฝัน
ครับ
ฝันเห็นยา
ครับฝันเห็นยา
ฝันเห็นยา
ครับผม
ฝันเห็นยาเฒ่าเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วล่ะเลยฝันเห็นเพิ่น
ครับผม ครับ
ฝันเห็นบัดนี้ก็เลยว่าโอ้พอดีไปทำบุญวัดเพิ่นมาขายลอตเตอรี่
ครับ
เลยขอเสี่ยงโชคเห็นยาเฒ่า
ขอเสียงโชคอืม
ครับ
เสียงโชคเสียงลาภเนาะ
กะก็บ่ได้ว่าอ่านเอา
ครับ
ก็แล้วแต่ญาที่พาไปเอาว่าซั่นก็เลยหยิบเอาใบหนึ่ง
อืม ครับ
ครับหยิบได้ใบหนึ่งก็
ย่าบ่พาไปเอานี่
ให้รับตาเลยรับตาหยิบเลยให้ย่าพาหยิบเด้อใบใดก็เอาว่าซั่นฝันเห็นเพิ่น
โอ้รับ เพิ่นสิจับมือใส่ที่เนาะ
หาเพิ่นเอาให้ว่าซั่น
อันมีโชคมีลาภเขามาแล้วจังหวัดคะคุณพ่อ
ก็เขามาสามงวดแล้วล่ะ
สามงวดซ้อน
สามงวด
สามงวดครับงวดศูนย์ก็ได้อยู่ได้พ่อได้ทำบุญทำหยังนำวัดนำว่าเพิ่น
เลยบ่ครับ ครับถูก ศูนย์ศูนย์ก็ได้
ค่ะ
ครับ
ซีซีได้บ่ครับ
ซีซีขามก้อนก้อนซีซีเดินได้อยู่
โตขามไปก่อนได้อยู่
ครับ ก้อนครับ
ได้หกสองหกสอง
หกสอง
อ่า
ค่ะ
ได้อยู่ก็ได้สามตัวงวดนั้น
อ่ะ ครับผม
ค่ะ
มาหาพ่อหญิงนี่พ่อหญิงเพิ่นบอกเลขตัวไหนครับคุณพ่อ
อ่าพอยังเพิ่นบอกสี่แปดห้า
สี่แปดห้าครับตัวไหนครับ
ครับอ่าว่าผีผีหยังเนาะมาบอกเพิ่นหนึ่ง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 สี่เพิ่นว่า
หนึ่งหนึ่งสี่
ถามหาพ่อยัง
อันนี้ผีผู้เฒ่าครับ
ผีผู้เฒ่าว่า
ค่ะ
ผีผู้เฒ่าผีผู้เฒ่าเนาะครับเนาะ
อ่า ครับผม
ใส่ใส่ตัวเลขอยู่ใส่
ครับตัวเลขนี่ได้มาแล้วมื้อนี้
อ๋อนี่ครับหนึ่งศูนย์หนึ่งหกสี่เฮ้ยเดี๋ยวขอโทษตาบ่เห็นตรงนี้แปดหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งหกสี่
หนึ่งหกสี่
ครับ
แปดหนึ่งศูนย์หนึ่งหกสี่ครับ
หกสี่
ครับ
ผียาจับมือใส่เลยเนาะ
ครับครับ
อ้าวขอให้มีโชคใหญ่
ถือให้เอฟ ซีเบิ่งนะคะถือให้ เอฟ ซี เบิ่ง
โอ้เพิ่นเพิ่นจะไปเบิ่งบ้านอุ้งหญิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
อ่าโชว์ให้
ค่ะ
บ้านพ่อหญิงนี่ก็ติดกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับนี่ป้าตัวมีแต่คนชื่อเสียงโด่งดังเนาะครับ
อืม ครับ
หนึ่งหกสี่หนึ่งหกสี่นะคะเนาะ
เอฟซี เพิ่น
อ่
ลงกับ
ไปเบิ่ง
าโอ
คุณพ่อ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เค
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ้านของ
ครับ
คุณพ่อ
อุ้งอิง
สวัสดีคร
บุญธรรมขอบคุ
ห่างกันไป
ับ
ณ
นี่บ่ไกลครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
นี่นี่ข้ามตรงหน้าไปนี่ละ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อบุญธรรมค่ะท่านผู้ชม แปดหนึ่งศูนย์หนึ่งหกสี่แปดหนึ่งศูนย์หนึ่งหกสี่ลอตเตอรี่ค่ะท่านผู้ชม รับตาค้ำสื่อลอตเตอรี่ผียายให้โชคให้ลาภค่ะท่านผู้ชมแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งหกสี่แล้วก็เลขของคุณพ่อยิงนั่นหนึ่งหนึ่งสี่สี่แปดห้าหนึ่งหนึ่งสี่สี่แปดห้าค่ะท่านผู้ชมขอให้มิโชคมิลาภกับคุณพ่อบุญธรรมนะคะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกเจ็ดค่ะท่านผู้ชมก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงอยู่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใครเขาล้าน คนงานพาน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ